สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายนนะครับ วันนี้เรา จะนำนกมงคลดีๆมาเปิดแบ่งกันสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเทพนมนะครับ เป็นนกป่าร้อยนะครับ ก็เป็นนกเสียงกลางๆนะครับ ดูลักษณะที่สวยนะครับ ตัวนี้เป็นเทพนมยกที่สวยนะครับ เราเปิดแบ่งกันอยู่ที่ตัวละ 2,000 บาทนะครับ ตัวละ 2,000 บาทนะครับ เพราะว่าเทพนมตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้ค่อนข้างที่จะยกเก่งมากนะครับ ยกทั้งวันนะครับ แต่ว่าพักหลังมานี่ครับ พอแก่ๆครูนะครับครูเก่งๆเขาก็จะยกน้อยลงนะครับ ตอนนี้นะครับก็ยกให้เห็นทุกวันนะครับ วันละ1 ถึง 2 ครั้งครับ ยกทุกวันนะครับ วันละ1 ถึง 2 ครั้งนะครับ แต่จะยกไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนนี้นะครับ ที่ขามีปอกยางพลาสติกนะครับเจ้าของเดิมใส่มานะครับ ก็ยังไม่ได้แกะออกนะครับ เจ้าของเดิมพลาสติกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ เสียงกลางๆนะเราเปิดขายที่ตัว 2,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเขาขึ้นแขวนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่า เวลาจดนะครับเขาจะยก เสียงร้องเสียงขันนะครับ จะไพเราะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย